สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง StingyTheGame นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่ใน map เหมือนเดิมนะ ที่ผมบอกกันไว้แล้วนะฮะ ก็เราจะมาอยู่ใน map เหมือนเดิมก็คือ Fat Eating Simulator นั่นเอง การกินอ้วนที่สุดในโลกกันอีกแล้วนะ ก็คือการที่กินอ้วนที่สุดเร็วๆนะทุกคน ก็คือการกินที่แบบว่าเร็วนะ นี่กินแบบนี้ไปเลย เลขก็จะเริ่มไปเร็วนะทุกคน กินไปนะฮะ เลขมันก็จะไปเร็ว กินให้มันเยอะ แต่ก็อ้วนผิดปกตินะ ขนาดกินก็ยังอ้วนเลย โอเค กินให้มันเยอะก่อน โอเค เรามากินอ้วนให้มันเยอะขึ้นนะ กินให้มันเยอะ โอเค กินให้มันเยอะก่อน กินเข้าไป โอเค กินเข้าไป รู้สึกมันจะต้องใช้เวลานานนะทุกคนการกินเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะฮะ ต่อย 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 นี่ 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 ตบหน้านิดนึงไอ้อ้วน ลองมาโจมตีคนนี้หน่อย ความเก่งขนาดไหน นี่ โอเค โจมตีไม่ได้ด้วย โอ้โห ตายเซ็งจริง โอเค เราก็กินผลไม้ไปเรื่อยนะ มันก็จะได้แข็งแกร่งเยอะๆทุกคน โห ต้องใช้เวลานานแค่ 4,000 ด้วยนะทุกคน เฮ้ย มันนานเกินไปเปล่านะ ระดับ 4,000 เนี่ย กินไปเรื่อย กินไป ความแข็งแกร่ง โอเค เรากินเข้าไปนะ โอเค โห ต้องคูณ 10 ต้องใช้เวลานานด้วย นี่เลย คูณ 10 โหต้องใช้เวลานานแค่บวก10เองทุกคนกินเนี่ย เฮ้ยไปไหน เออต่อยแบบนี้เลยต่อยต่อย ตายเรียบร้อย รู้แล้วว่าไม่มีคนสู้ฉันได้หรอกท่านก็กินเยอะกว่า โอเคโอ้ตัวอะไรมันใหญ่ไปนะเอ้ย ตัวอ้วนใหญ่เหลือเกินนะครับ เอามาจัดการนี่พี่คนนี้หน่อยเร็วเร็วรีบไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยมานี่เลย ขอต่อยหน่อย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโดนซัดทีเดียวตายเลย มา ถ้าเจอเหยื่อออกมานี่ต้องโดนนะทุกคนมารอนั่นไงมาแล้วมาแล้วนะใช่ไหมใช่ไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเก๋าเหรอฮะ มาเร็ว ผมไม่ยอมมากันดูดิมันมากันตรงไหนกันเร็ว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 รีบรีบรีบลองจ้องตาดูก่อน แต่ตัวก็เดินช้านะถ้ามี speed ก็จะวิ่งเร็วนะนิดหนึ่งก็พอไม่ต้องเร็วเกิน เอ๊ะเฮ้ย คูณ10คูณ10เฮ้ยเขาไปไหนกันวะน่ะแล้วมาอยู่อะไรตรงกลุ่มอะ เอา มาลืนอะไรตรงขวางโอ้ยไอ้นี่ต้นไม้ก็ติดอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาแล้วเร็ว ยืดจนมาแล้วเราต้องต่อย เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวเรา เอาหายไปไหนวะน่ะเอาไป นี่ไงมาแล้วมาแล้ว เก๋าเหรอฮะสุดเก๋าของแก มานี่มานี่เลย มานี่ เบคอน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 เก๋าเหรอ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 โอ้ สู้ไม่ได้ตัวใหญ่เกินไป โอ้ยนี่ก็กินขนมปังนะ กินองุ่นก็สุขภาพดีนะมันเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หวานด้วย โอ้โหไหนขอดูท้องหน่อยท้องพุงกลมทำไมตัวมันเหลี่ยมวะนะ
พี่น้อง
โอเคเรากินให้มันเยอะก่อน เพราะเราจะ กินอาหารให้มันอร่อยขึ้นนะแล้วก็คูณ10ขึ้น ขนาดต้องกินอาหารนานๆขนาดนี้มันก็ทรมานจริงๆนะ นำ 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 นำกินพร้อมกันด้วยมา นี่กินพร้อมกันด้วยนี่ทุกคนจับตาดู กินกันพร้อมกันด้วย โอ้โหขอบคุณที่ป้อนขนมปังให้ฉันนะพี่เบคอน พี่เบคอนลองไปแก้แค้นกับพี่เบคอนอีกรุ่นใหญ่คนหนึ่งนะมันชื่อว่าไอ้แจ็คน่ะ อย่าลืมไปแก้แค้นด้วยโอเคเดี๋ยวไปแก้แค้นให้เฮ้ยแกมันอ่อนแอเกินไปเนี่ยแซนด์วิชฉันใหญ่กว่าดูดิ ที่จัดการมันเลยไอ้เบคอนรีบไปโจมตีมันเร็วถ้าเขาออกมาจากทางนี้นะอาจจะได้ผลอะ เพราะมันเบียดว่ะเราออกไปก่อน เรามาอยู่อากาศสดใสกันดีกว่านะไปสูดอากาศกันแล้วก็กิน องุ่นไป ต้องใช้เวลานานการกินเนี่ยโอ้โห เร็วแล้วเขาทำอะไรอยู่นะ กินเข้าไปกินเข้าไป ต้องปะทะกับพี่อ้วนพี่อ้วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่อ้วนใหญ่แข็งแกร่งเกินไป เฮ้ยไปไหนวะน่ะ ออกมายัง ตูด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  โชว์ความแข็งแกร่งโชว์ความแข็งแกร่งเราสามารถปีนบันไดได้ แล้วก็กระโดดข้ามไปเลยไหม ถ้าเหมือนออบบี้อ่ะกระโดดงี้เลยโอ้กระโดดถึงนะแล้วก็กระโดดเข้าไป เอาตกไม่ได้กินให้มันเยอะ เฮ้ยเจอคนเก่าแล้วสวัสดี มาเจอหน่อย เรียบร้อย โอ้เละตัวแตกเลย ตายแล้วทุกคนตัวแตกไปแล้ว บอกแล้วถ้าเข้ามาใกล้ระวังเจอเหยื่อเข้าไป กินจนอ้วนก่อนกินให้มันเยอะ กินให้มันเยอะขึ้นแล้วก็ คูณ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพี่ผู้หญิงอะมาสู้กันเลยมาเก่าเหรอ เอาเฮ้ยต่อยไม่โดนไอ้นี่ก็กลับที่นะ มีคนน่าจะมีเข้าเซิร์ฟใหม่นะ ดูดิเขาอ้วนกว่าเยอะเลย อันนี้คูนี่บวก10อยู่นะต้องกินให้มันเยอะแต่ผมต้องอยู่กว้างๆก่อน โอ้ยพี่อ้วนเขาจะมาแล้วมายัง นายก็จะมาแล้วเรารีบไปดักเลย เรารีบไปดักเลย เฮ้ยลองรีบปีนได้ไหม โอ้ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะ ลองดูเฮ้อ ไม่ได้วะเราไม่ถึงตรงนี้อ่ะให้มันถึงก่อนมากระโดดอีกทีหนึ่ง อ่ะจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวกระโดดก่อน เฮ้ย โอ้โห แล้วก็ Robux ด้วยนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระโดดค่อยๆ อ๋อ กระโดดทีนึงให้มันจะโดนนะ นะ โอ้โห นั่งทำอะไรอยู่นะ ว่าไง คนที่กินอ้วนเกาล้อน่ะ กินช็อกโกแลตเยอะเลย ต้องมาเจอกับฉัน ฉันน่ะกินอ้วนกว่าเยอะอีก โอเค ดูดิ ขนาดกินอ่ะ ยังไม่ถึงเกือบ 4,000 แค่ 3,000 แค่ 300 เองอ่ะ กินตั้งไม่ไหวแล้วอ่ะ จะกินเยอะหรือว่าจะกินแย่กันแน่เนี่ยฮะ ถามจริง โอ้ย มันต้องใช้เวลานานขนาดการกินเนี่ย นำหนำกินเข้าไป เดินไปก่อน เดินกินไปก่อน พี่อ้วนจะออกมาหรือยัง เร็วๆนะ รีบมาสู้อ่ะฉันเร็วนะ ยืน เอ้า กินอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมออกมาสักทีหรือไงฮะ เราต้องได้เงินแล้วก็ซื้ออาหารมากินนะทุกคน เราก็จะได้แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยฮะ แต่ใครอยากจะรู้ความแข็งแกร่งของฉันเนี่ยมาดูได้เลยนะ เอาไปไหนอะ อ๋อเขาไปขายไป อ๋อไปขาย ไปซื้อของกินอยู่ เฮ้ย สุดท้ายแล้ว จะกินเยอะขึ้นแล้ว ลองไปท้าพี่อ้วนนี่ดู ว้าว ตัวใหญ่ ดูดิ ตัวใหญ่ที่สุดเลย โอ้ แต่ต้องมองห่างดูก่อน เฮ้ย เขาไปไหนอะ เอาไปไหนของมันน่ะ มาจัดการมาหน่อยเร็ว เดี๋ยวเข้าไป มานี่เร็ว มันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปจัดการด้วย โอเค เฮ้ย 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 มันจะโจมตีเรา มานี่ เร็วมาสู้เร็ว ไม่ยอมสู้อ่ะทุกคน ไป เรามาซื้ออาหารกันก่อนดีกว่า ไป ไป พี่ขอหลบหน่อย เรามาซื้ออาหาร ไอ้นี่อะไรอ่ะ ฟู้ดเหรอ อาหาร ไอ้ เอ้ย ไปขาย โอ้โห แม่ง ไปขายก่อน ไปขายก่อน โอเค ตัวเล็กลงแล้ว พี่หลบไปหน่อย เรามาซื้อของอะไรก่อน แป๊บหนึ่งนะ ซื้อ อันนี้ใช่ไหม โห 6,240 อ่ะ เอ้ย 624 ใช่ไหม โอเค ซื้อไปแล้ว แล้วก็ซื้อ sell อีกรอบนึง นี่เป็น sell นี้เลย โอเค มาแล้วนะ เรียบร้อย กินอาหารอันนี้ก่อน โอเคครับ คลิปนี้ต้องพอเท่าที่นั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม ผมขอกินก่อนดีกว่า